มึงว่าสมมุติว่าเขาให้เลือกนี่ ระหว่างพ่อกับมึง มึงว่าเอฟซีสิเลือกไผ เพราะว่าเขาต้องเลือกพ่อเด้ มึงเป็นหยังคือบ่เชื่อ เอ้ย มึงบ่เชื่อพ่อ มึงสิเชื่อไผ โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย เอา ทำการชันสูตรเลย ว่ามันเป็นจั่งใด เอา เบิ่ง อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ อยากลงท่านี่แหละ อยากให้กูเล่นท่านี่ กูก็เล่นแม่ง เดี๋ยว เอา อ้าปากไว้บาดนี้ อ้าปากนำ เบิ่ง อ้าปาก อ้าปากค้างเด้อ อ้าปากค้าง เบิ่ง อ้าปากค้าง มันจั่งแลบลิ้นนำ เออ อ้าปากค้างไว้ เดี๋ยว เดี๋ยว หันดีๆ มันจั่งสิน่ารัก เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวพ่อหาทางให้ อย่าฟ้าว เบิ่ง เบิ่ง อย่าฟ้าว เบิ่ง เบิ่ง พ่อสิเฮ็ดให้ เอา อ้าปาก อ้าปากเร็ว อ้าปาก บ่ อ้าปาก อ้าปาก มันจั่งน่ารัก แล้วก็แลบลิ้นเด้อ เบิ่งค่อยๆ ค่อยๆ เออ เบิ่ง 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 เออ เก่งมาก เดี๋ยว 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 อ้าปาก อ้าปาก น่ารัก เออ เก่งมาก อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนี่ล่ะ อ้าปากไว้ เบิ่ง มึงสิเฮ็ดคลิปน่ารักนี่ เร็วๆ เร็วๆ เอา เบิ่ง พ่อสิเฮ็ดคลิปน่ารัก เอา ขอสักคลิปเดียว เออ พ่อขอคลิปเดียว บ่ พ่อขอคลิปเดียว เบิ่ง เบิ่ง อ้าไปเด้อ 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 อย่างับ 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 เออ แลบลิ้นนำ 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 พ่อบอกไว้ให้แลบลิ้นนำ พ่อสิเฮ็ดคลิปน่ารักไว้ให้แม่มึงเร็ว พู้น น่ารักเท่าใดครับ สุดยอด ลูกผมเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เบิ่ง พ่อสิคุบนี่เด้อ อย่าปากเด้อ พ่อสิคุบปลาค่อน้อยเด้อ ปลาค่อน้อย เออ ใครอยู่ มันบ่ติง มันบ่ติง <laughs> ปลาค่อน้อยมันตัวนี้ ปลาค่อน้อยมัน <laughs> ปลาค่อน้อยมัน โอ้ มันบ่สะดุ้งเลยตัวมัน พอแล้วเนาะลูกเนาะ <laughs> โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย มัน